ข้อสองค่ะ เล่นกระแสค่ะ อันนี้ง่ายมาก เพลงกระแส แฮชแท็กกระแส คลิปกระแส แต่เราก็ต้องเอา สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เพื่อที่จะประกาศตัวออกไปว่าเราเป็นใคร เล่นอย่างมืออาชีพค่ะ เอาให้เนียนเลยต้องมีความแบบเป๊ะนิดนึงและต่างนิดนึงนะ ถึงจะเป็นกระแสแต่สามารถสอดแทรกธุรกิจของเราได้ คุณเองได้มาประมาณ สามสิบห้า ล้านนะ จากจากคลิปกระแสส่วนหนึ่งเลยนะ สามสิบห้า ล้านก็คือเราใส่สอดแทรกในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ของเราให้เขารู้ไปเลยค่ะว่าคนที่มีปัญหาเรื่องนี้นะคะมาดูคลิปนี้แล้วคุณจะเห็นเลยนะว่าเรากำลังถืออะไรอยู่ มันแก้ปัญหาคุณได้ไหมวัยทองเอ่ยยุคเบบี้บูมคนมีปัญหาเรื่องน้ำหนักเรื่องผิวพรรณเรื่องอะไรเงี้ยเขามาดูเขาก็จะเห็นแล้วว่าเรานำเสนอเรื่องไหนไปในกระแสแล้วก็อย่าลืมนะคะใส่แฮชแท็กให้ตรงกับสิ่งที่เรานำเสนอด้วย อันนี้ต้องรู้และทำให้ช่องเราปังช่องเราดังแถมกับสร้างตัวตนและขายของได้ด้วย อันนี้สำคัญมากนะเล่นอย่างชาญฉลาดเอากระแสมาขยี้อย่างชาญฉลาด คุณหญิงแนะนำข้อนี้นะใส่แฮชแท็กให้ถูกด้วยนะอย่าลืม